ทหารที่ติดป้ายหมายประกาศ
เสด็จพ่อ พัทยเย็นๆก่อนนะเพคะ
มามาโน่นไป โอ้โห
หยุดนะ
ดูสิคนตาบอดวิ่งคนแรกเลย
จะทำอะไรกันเนี่ย
เสด็จพ่อของเราไปไหน
อยู่นี่จุงแม่ไม่คิดชีวิตเลยลูกเอ้ย
เฮ้ยใครเป็นใครไอ้ดอกรักมึงอย่าไว้ใจนะเฮ้ย
ไอ้บองมันจะฆ่าข้าผมพุทธเจ้าค่ะ เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้น
หยุด
ที่ที่ไหนนะ
เสด็จพ่อ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
ใครวะ
ใจเย็นก่อน
เฮ้ย
ไล่ฆ่าไล่ฟันกันมาแบบเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมึงอย่าไว้ใจใคร
สถานที่นี้
เฮ้ย
อย่าไว้
อย่าไว้
อย่าไว้ใจใครเลยเฮ้ยไม่รู้ใครเป็นใครอ่ะ
เฮ้ยมึง มึงอย่าไว้ใจกูนะ
เฮ้ยมึงอย่าไว้ใจเขาเฮ้ยใครวะเนี่ย
รู้ไหมว่าที่เนี่ย เป็นท้องพระลานหลวง พวกเจ้าเข้ามาแบบนี้ระวังให้ดีหัวจะขาด
หัวขาดก็ไม่มีเยี่ยวสิ
เกิดอะไรขึ้น
ขอเดชะเจ้าค่ะเกล้าหม่อมฉันน่ะทั้งสามคนเป็นเพื่อนรักกัน
ตายแน่กู เจ้าค่ะ
ไปที่กองอำนวยการรับสมัครทหารตั้งใจอยากจะเป็นทหาร แต่พอกล้าหม่อมฉันบอกว่ากล้าหม่อมฉันชื่อดอกรัก เพื่อนหม่อมฉันดอกจิกดอกจอกไอเสียงแหลมนั่นนะครับคุณเจ้าค่ะนั่นน่ะไอเสียงแหลมนั่นน่ะ มันจะฆ่ากล้าหม่อมฉันเลย
ใช่
จะฆ่าเลยเหรอ
ไอ้ชุดดำอ่ะไอ้ชุดดำอ่ะไอ้ชุดดำ
นี่ขอเดชะ
ยังไงกันฮะ
ยังไง
ไอ้หนู
อะไร
ขอโทษนะ ที่ทำไปอ่ะเพียงแค่ลองวิชาความรู้ ลองฝีไม้ลายมือเท่านั้นไม่ได้คิดค่า
แต่เมื่อกี้นี้มันไม่ใช่แบบนี้นะ
ที่พูดไปเป็นความจริงคุณเจ้าค่ะก็บอกไม่ใช่คิดค่า
ตั้งใจหรือเปล่า ไม่เป็นความจริง
แค่ลองฝีไม้ลายมือมันเฉยๆ
อ๋อ
โกหกถ้าหากกูพลาด กูคงสิ้นทีพิตักใส่ไปแล้ว
นี่ไม่น่าโกรธ
มันจะมาตัด
เอาพอพอพอ
มันจะมาตัดดอพวกผมกัน
ฮะ
มันจะมาตัดดอ
ตัดดออะไร
ดอใครมีดอ
ดอเด็ก
ดอเด็กอ่ะ
อ๋อ อุ้ยดอเด็กเหรอแสดงว่าพวกท่านทั้งสามคนมีอักษรนำหน้าดอเด็กเหรอ
ครับ จะดูไหมล่ะครับ
ไม่ดู
จะได้งัดออกมาให้ดู
เอ้ยอะไรมึงงัดอะไรเนี่ย
บัตรบัตรประชาชน
อ๋อถ้าคิดจะกูจังไรเลยเนี่ย
ฉันไม่ดูดอเธอ ฉันอยากจะรู้จักชื่อดอเธอ
อ๋อครับ
เข้าใจไหมตกลงเนี่ยไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันมา
ไม่ได้พระเจ้าค่ะไม่ได้ทะเลาะ
แล้วเป็นไงมันดูฝีไม้ลายมือเขาใช้ได้ไหม
สุดยอดเก่งมากเลยพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
อ่ะ ถ้าฉะนั้นแล้วฉันขอแนะนำให้พวกเธอแนะนำตัวให้ฉันได้ยินหน่อยว่าชื่ออะไรกันบ้าง
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ เกล้าหม่อมฉันมีชื่อว่าดอกรักพระเจ้าค่ะ
อุ้ยดอกรักลูกก็งามหนามก็เพราะ
เก้าโมงชั้นดอกจันพระเจ้าค่ะ
ดอกจัน
นั่นน่ะดอกจิก
ไม่มงคล
เอาดอกจิกพระเจ้าค่ะ ดอกจันชื่อน้อง
หม่อมฉันดอกทอง เอ้ย ดอกทองไม่ได้แม่ไอ้นู่น
เฮ้ยดูเขา
ดอกจอกจอกดอกจิกดอกจอกครับผม
ดอกจอก โอ้ ตายแล้วมีฝีไม้ลายมือเก่งทั้งนั้นเลยแล้วรู้หรือไม่ว่าฉันให้
ครับ
ให้ทหารของฉันเนี่ยไปหาคนที่มีฝีไม้ลายมือเนี่ยมาทำไม
กล้าหม่อมฉันไม่ไม่ไม่รู้พระเจ้าค่ะ
เจ้าพี่บอกเขาหน่อยสิเพคะ
เป็นไรอ่ะเขาเป็นไรนั่งหลับตาวะ
ไม่รู้ง่วงมั้ง
เราตาบอด
อ่า
ก็บอกแล้วอย่าขัดสีมากสีเข้าตา
ขัดสีอะไรวะ
เขาทำอู่รถ
เขาเปิดอู่เขาเปิดอู่รถใช่ไหม
เปิดอู่รถ
ตอนนี้เสด็จพี่ของเรานั้นนะพระเนตรนั้นนะมองไม่เห็น อยากจะให้พวกท่านทั้งหมดเนี่ยนะเดินทางไปนำดอกประทุมชาติมา เพื่อจะรักษาดวงตาของเจ้าพี่เราให้หาย แต่มีเวลาเพียงแค่เจ็ดราตรีเท่านั้น
เฮ้ย
แล้วดอกปทุมชาตินี่อยู่ที่ไหนหรือพระเจ้าค่ะ
เออ
พระองค์ท่าน
อยู่ที่เมืองลับแล
มึงรับแรงอุตรดิตถ์อะโอ้โห อุตรดิตถ์เจ็ดวันไปกลับทันง่าย
อันนั้นมันเรื่องจริง
เมืองรับแรง
นี่เป็นเมืองสมมุติเมือง
แต่เมืองลับ
อืมเอาในเรื่องเอาในเรื่อง
สมมุติ
เมืองลับ
ลองไปโรงพยาบาลสุภมิตรสุพรรณย่างเขารักษาดีนะ ตาเนี่ย
ไปที่เมืองลับแลถ้าหากว่าพวกเจ้าทั้งสามคนคิดว่ามีฝีไม้ลายมือพอ
ไม่ใช่ค่ะ
แต่ถ้าหากนำกลับมาได้แล้ว เรานั้นน่ะก็จะมีรางวัลให้เจ้าพี่บอกสิเพคะมีรางวัลอะไรบ้าง
นอกจากเมืองกึ่งครึ่งพระนคร
อืม
พร้อมทั้งเราจะประทานพระธิดา วิไร
ด้านนี้เพคะด้านนี้ด้าน
รัก
โอ้จะสีเขียวไม่เอานะ
นี้ ด้านนี้เพคะ
วิไรรักให้เป็นคู่แต่งงาน
ใช่
จะดีเหรอเพคะเสด็จพ่อ
เกล้าหม่อมฉันอยากจะขอชมพระพักตร์ของพระองค์หญิงเหลือเกินพระเจ้าค่ะ
ได้สิ อยู่ด้านพระหัตถ์ขวาของเรา หันไปให้เขาดูหน้าหน่อยนะลูกสาวแม่
สีไหนวะ
ทรงพระเจริญนะพระเจ้าค่ะพระองค์
เจริญสุขเถอะจ้าดอกรัก
สายตาของเจ้าดอกรักเห็นองค์หญิงวิไลลักษณ์เอาอีกแล้วครับกระพืออีกแล้ว
เอาแล้วเอาแก้ว
เฮ้ยกระพือ
เอาแก้ว
กระพือแล้วกระพือ เฮ้ย โอ้โหโอ้โห
ตัวนี้ถ้าร้องได้กระพือนะเอาไม่พักเลยนะ
ไม่พัก ใจเย็นไอ้ทิศไอ้ทิศใจเย็น
มึงเอาสีขาวไปนะ สีดำของกูไดโน่
ก็เป็นข่าว
เมื่อตาต่อตามาประสบเมื่อผม
อุ้ยทำไมเล่นเสียงจังวะ
ในศพในตา
ละเลงฝุ่นมั้งสิ
เท่งทิ้งธรรม
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
ดอกรัก จะร้องอะไรให้เกรงใจคนตามองไม่เห็นบ้าง
เฮ้ย
รู้เสียงยิ้มทำด้วย
เจ้านี่ต้องเป็นละครผักไห่
ไม่เป็นยังไงล่ะเขาหากินกับไอ้นิกอยู่สองคน
เสด็จพ่อก็
ถ้าอย่างนั้นเก้าหม่อมฉันขอขันอาสา
เฮ้ยขอให้เจ็ดวัน
ไปหาดอกปทุมชาติหม่อมฉันไปแค่หกวันพอพระเจ้าค่ะ
หกวัน
ขอเดชะกระหม่อมฉันขอขันอาสาไปด้วยพระเจ้าค่ะ
หกวันเว้ย
ไปด้วยเหรอเราน่ะ
พระเจ้าค่ะไปด้วยพระเจ้าค่ะ
อ่าถ้าคิดว่าทำได้อนุญาตให้ไป
ไปหกวันพอพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ยไม่ไปหกวัน
เฮ้ย
หกวัน
เฮ้ยไม่ยอม
พวกฉันไปห้าวัน
เอาเอาห้ากูห้าทำไมอ่ะ
กล้าวกระหม่อมฉันไปเอาสี่วันพอพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยตีตีมันเกทับเรา
เก้ากระหม่อมฉัน
ไม่ต้องมาเสียง
มึงจะแหลมทำไมอ่ะ
มันสูง
แหลมแม่งคนเดียวก็พอแล้ว
เจ้าบอกฉันขอไปสามวันพระเจ้าค่ะ
ามวัน
เก้าของฉันไปวันเดียวอะ
มึงรอกูแป๊บหนึ่ง
มึงทำไมวะ
กูไม่เคยยอมใคร
ไม่วะ
นี่มากูหา
อะไรอะไรมึงอะไร
กูหาได้เลย
ว้า
มึงรักษาเลยยิ่งจะได้จบจบๆไป
จะได้จบจบๆไปไป
มันต้องตามเรื่องเอาพี่
ใช่
กลับบ้านด้วย
มันเจทับกู กูไม่เคยยอมใครนะ
เออยอมสักทียอมสักหน่อยเพื่อน
ไป ให้เขาลืมไปเลยลิเกเลิกสามทุ่มครึ่ง
มึงรีบกลับทำไมเนี่ยมังคุดยังขายไม่หมดเลยนะ
โอ้ยมันคุณจะไปแดกเลยไข่ลูกเท่าไข่แมว
และแข่งเนี่ยก็หวยโจร
ซื้อมาโลนึงแดกได้สองลูก
ลูก
มังคุดใครอะพี่
น้ำส้มน้ำส้มอร่อย
น้ำส้มอร่อยเขาบอกน้ำส้มขันแท้เออ
ของใครของใครของใคร
เออ
ของนัตตี้
ของนัตตี้
อ๋อนัตตี้เหรอ
ขวดยี่ห้าบอกอีนัทมึงขายกูยี่สิบไม่ได้บอกไม่ได้
เออทำไมอ่ะ
สีผสมอาหารแพง
แล้วส้มติดปากติดคอหมด
ปากเสียกันนักนะไส้กรอกอย่าลืมล่ะ
หาแล้วบอกส้มแท้ อุ๊ย
เอ้ยกิน กิน
ใส่กล่องนางเอกเป็นไงชัดอร่อยไหม
โอ้โห
นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
ไส้กรอกอยู่ตรงนู้นนะแม่ถ้าง่วงๆไปกินได้เปรี้ยวดีจังเลย
อร่อยมาก
ตาแจ้งเหรอ
ใส่มะนาว
ไม่เปรี้ยว
ใส่มะนาว
กินมะนาวไง
ปากเสีย
มะนาว
เก้าโมงฉันไปกินไส้กรอกเดี๋ยวนี้เราด้วยกัน
เฮ้ย
ได้ไหม
ไปหาดอกปทุมชาติ
วิไลลักษณ์
เพคะ
ดอกรักนั้นนะเขาขันอาสาที่จะไปเอาดอกประทุมมาชาติมารักษาเสด็จพ่อ แม่คิดว่าหนูนั้นนะอำนวยอวยชัยให้เขาหน่อยสิลูก
เพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่ ถ้าเป็นเช่นนั้น เสด็จพ่อเสด็จแม่เข้าพักเถอะเพคะ น้องหญิง จะไปไหนก็ไปได้แล้ว ไล่เลยไป
ไอ้โน่ ไอ้โน่
ฮะ
ฮะ
สีน้ำเงินกูจองเลย
นี่จองหลายคนจังเลยเนี่ย
โอ้โหมึงจะเอาไง
นมใหญ่กว่าหัวพ่อกูอีก
นี่ ปากเสีย
มันหลักกักเลยไหมคุณ
ของมาใคร
เธอนี่นะ
อุบาจมะมาก
สวยมากเลยสีน้ำเงินน่ะ
ตัวเธอเนี่ยไม่เท่าเขาหรอก ตัวเล็กอีกกระหมากระเป๋า
อุ้ย
อ้าว
ดวงยิงด่ากู
เออหมากระเป๋าหมากระเป๋าอีกจะปีนเข่ามั่ง
พี่หยองรัก
องค์หญิง อวยพรเกล้าของฉันหน่อย
นี่ปากไม่ดีนะเนี่ย
นี่กูด่ากู
แซวเล่นหยอกเล่นไม่ได้เหรอ
ฮะฮะจับมือจับมือเลยเหรอ
ขอให้โชคดีนะรู้ไหม
ว้าว
พระองค์ตรัสใช้ไม่ช้า น้อมรับบัญชา ตัวฉัน ไม่มัวแข่งข้อขอเต็มขั้น เป็นคู่จอมขวัญเอ่ยใคร
อย่ารวงอย่าลวงเลยดอกรัก อย่าไปนานนะเลยน้อง
เสียงหวานต่อย
น้องไม่ขัดข้องที่รักขอสำเร็จแล้วก็กลับมาไกล
เพื่อรางวัลพร้อม ยอมพลี
น้องขอให้พี่ปลอดภัย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บอกว่า
เฮ้ย
ทำอะไรเนี่ย
เออ
ให้ได้กลับมาก่อนเถอะแล้วค่อยรับรางวัล
ขอพลังก่อนไป
เจเล่จริงๆนะ
ขอให้ฉันโชคดีกันนะ
มึงนี่ไม่ทิ้งลายจริงๆนะ
เพื่อนแค่น่ะแต่เขาบอกว่าเมืองลับแลเนี่ยมันมีแต่ในจินตนาการ
มีจริงเหรอวะ
ไม่ใช่เหรอเพื่อน
ไม่ลองไม่รู้
เอาไปไปไป
เจ้าดอกรักเดิน
ไป
เดี๋ยวค่อยทำหา
ทางเข้าสู่เมืองลับแลหา.